ไดตะลุยแดนเวทมนต์ตอน มหาเวท Medroa Story Mode ที่จบแบบค้างคาใจทำให้เราต้องหาอะไรเล่นต่อครับ ที่ Temple of Recollection ที่นี่เราจะมาตามหาสุดยอดเวทมนต์ Medroa กันครับ บุกทะลวงไปจนถึงชั้นที่ 16 นี่ครับ เดี๋ยวพามาดูตรงจุดวาร์ปชั้น 16 ไหนขอดูซิมีของอะไรบ้าง ฟื้นฟูเลือดซื้อไว้ครับ ของพวกนี้ช่วยให้ผ่านด่านง่ายขึ้นนะ แล้วก็วัตถุดิบอัปเกรดถ้าไม่ตาย เอาละหนทางข้างหน้ามีอะไรรออยู่ก็ไม่รู้นะ ฮิวเลือดให้เต็มไว้ก่อนดีกว่า เอาละพร้อมแล้วไปลุยกันเลย ชั้นที่ 16 ห้องที่ 5 ฮะ อะไรเนี่ย เฮ้ย ที่ผ่านมาไม่เคยมีแบบนี้นะ เรียนรู้เวทมนต์ Medroa กด L1 กับ R1 อ๋อ ต้องเร่งพลังไฟกับพลังน้ำแข็งครับ เอาให้ balance กัน ให้อยู่ในกรอบนี้ โอเค เยี่ยมมาก ผสานพลังจนเกิดเป็นเวทที่สุดยอด เดี๋ยวจะเรียกอสูรออกมาให้ทดลองใช้ดู มาลองดู เวทสุดยอดของฉัน Medroa เป่าหายวับไปเลยครับ เวท Medroa ครับ damage 1,200% เลยนะ น่าจะเป็นท่าไม้ตายที่แรงที่สุดในเกมแล้ว เปลี่ยนมาใช้ Medroa เลย เอาละครับ มาลองทดสอบของจริงกันดู กับตัวนี้ เฟลซาร์ร่างแรก ยังไม่ได้อัดคลิปสู้กับเจ้านี่ให้ดูเลยนะ มา เอาละแปลงร่าง ผ่านภาทำลายเกราะเรียบร้อย ป๊อปเอาเลย ดูตัวเลข damage ให้ดีล่ะ รับนี่ไป เอาละครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเล่นเกมให้สนุก สวัสดีครับ
一気にケリをつけてやるぜ。